สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทดลองกราฟ หัวไม้ ของยิมโนด่างนะคะ ขนาดหนึ่งเซน ประมาณหนึ่งเซนนะคะ เล็กมากนะคะ กับตอแก้วมังกรนะคะ เราจะใช้ตอเล็กๆนะคะ เราทดลองกราฟว่ามันจะติดไหมนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าหน่อที่มีขนาดเล็ก มากเนี่ยกราฟติดไหม เดี๋ยวเราทดลองให้ดูนะคะ ก็กราฟก็กราฟเหมือนกราฟทั่วๆไปนะคะ ก็คือปาดตอแล้วก็ ปาดเฉียงลงมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ปาด ส่วนของหน่อ หน่อที่เราจะเอามากราฟนะคะ ให้เห็นท่อน้ำเลี้ยงนะคะ เราก็วางให้ตรงกันแบบนี้ แล้วก็ปิดสกอตเทปนะคะ แล้วก็วางหัวไม้ให้ท่อน้ำเลี้ยงตรงกันนะคะ เราก็ปิด ด้วยทิชชู่กับสกอตเทปแบบนี้นะคะ เราพยายามประคองให้หัวไม้เนี่ย ระหว่างหัวไม้กับ ตอนะคะ ให้ท่อน้ำเลี้ยงของเขาตรงกันนะคะ ยังไม่เคยกราฟ หัวไม้กับตอแก้วมังกรเล็กขนาดนี้นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ปกติหัวไม้เล็กๆเนี่ยจะกราฟกับตอเปอร์เลสเกียนะคะ ก็ ทดลองดูว่า กราฟกับตอแก้วมังกรแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ดึงให้แน่นนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้หัวไม้ขยับนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงอีก ห้าวันเจ็ดวันนะคะ เราลองมาเปิดสกอตเทปดูว่าเขาติดไหมนะคะ แล้วก็เราก็จะติดตามการเจริญเติบโตของเขาอัปเดตไปเรื่อยๆค่ะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณค่ะ